สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า พฤษภาคม หกแปด นะครับ สืบเนื่องมาจากคืนวันจันทร์ที่ ห้า พฤษภา มีเพื่อนบ้านนะครับสวนข้างๆ โทรมาบอกว่าขโมยเข้าสวนครับ ส่องไฟวิบวับวิบวับในสวนเลย เนื่องจากสวนผมอะติดกล้องวงจรปิดไว้ครับนี่เป็นกล้องโซลาร์เซลล์ ใช้ซิม ก็จับภาพได้ตลอด ผมก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูย้อนหลัง พบว่าคืนนั้น มีขโมยมาจริงๆ มาไขประตูได้ยินเสียงนะ แต่ว่าภาพมันจะจับมามุมนี้ มามุมนี้ ก็เห็นว่าไขเข้ามาแล้วก็ขี่ซาเล้งเข้ามาแบบ ไม่กลัวอะไรเลย มามอไซค์หนึ่งคันแล้วก็ซาเล้งหนึ่งคัน โจ่งแจ้งมาก ผมก็เลย ใจคอไม่ดีครับ คิดว่าโดนแล้ว ถ้ามานี่คือเอาไปหมดแน่เลย สรุปครับไม่ใช่ขโมยแล้วครับ ลูกน้องพี่ครับ ลูกน้องพี่ชาย เขาบอกว่าเขาจะมาโยงทุเรียนให้ เพราะว่ากลางวันเขาไม่มีเวลาเขาเลยมากลางคืน ก็ว่าอยู่ว่าขโมยอะไรจะกล้าขนาดนั้นนะครับ ทีนี้วันนี้ก็เลยจะมาเดินสำรวจว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นจริงหรือเปล่า นะครับ มาดูทุเรียนนี่แหละ ให้ดูวิธีป้องกันของผมนะครับ วิธีป้องกันขโมย เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วเคยโดนขโมย ทีนี้ก็ป้องกันโดยการนี้ครับ ติดกล้องวงจรปิดไว้ แล้วก็ขุดเป็นร่องอย่างนี้ครับ แล้วก็กั้นลวดหนาม มีทั้งร่องมีทั้งลวดหนาม ถ้ามานี่ก็แบบจิตใจสุดยอดมาก โหดโหดเหี้ยมมาก นะครับ แต่สรุปก็ไม่น่าใช่หรอกครับ เขาบอกว่างั้นนะ ลูกน้องบอกว่า พากันมาโยงทุเรียน เพราะว่ากลางวันไม่มีเวลา เก็บมังคุดด้วยอะไรด้วยก็เลยไม่มีเวลา เขาก็เลยมากลางคืน แต่เพื่อนบ้านเขาก็หวังดีครับ เขาเห็นส่องไฟวิบวับวิบวับเขาก็คิดว่าโดนแล้วแหละ โดนขโมยแล้วแหละ แต่เขาก็ไม่กล้ามาดูหรอกครับ มันอันตราย ถ้ามันเป็นขโมยจริงๆ มันทำร้ายเราได้ครับ เขาก็เลยโทรไปบอก ทีนี้ผมก็เลยเดินสำรวจ นี่ผมดูมา มาดูมาพร้อมกันเลยครับนี่ สามต้นละ อยู่เท่าเดิมครับ แสดงว่าลูกน้องน่าจะพูดจริง เดี๋ยวพาไปดูต้นที่มันดกๆ อันนี้เป็นรุ่นที่จะตัดได้ประมาณปลายเดือนพฤษภาเนี่ยครับ ไม่น่าใช่ขโมยแล้วครับ ลูกน้องพูดจริงครับ ลูกน้องก็ไม่ได้ขโมยจริงๆครับ เพราะว่าของอยู่ครบ เท่าที่ผมดูนะ เพราะผมจำของผมได้ นี่อยู่ครบหมดเลย แสดงว่า ลูกน้องคนนี้ ไว้ใจได้ครับ ดูครับ ถ้าทำขนาดนี้ครับ แล้วเป็นขโมยมาจริงๆนี่ โอ้โห น่าจะเป็นตีใหญ่แล้วครับ ถ้าเป็นขนาดนั้นนะนะ ลูกน้องเป็น เป็นชาวกัมพูชานะครับ ขยัน ขยันทุ่มเท ก็ไม่คิดว่าจะเป็นขโมยก็เลย มาดูว่าเขาพูดจริงไหม แต่ผมดูแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งมาเห็น ถ้าขโมยจริงๆ คงเอาไปแล้วแหละ อันนี้อยู่หมดเลย เดี๋ยวไปดูต้นที่มันเป็นรุ่นนี้รุ่นดก เนี่ยอันเนี้ยติดถนน ชุดที่จะตัด มีสวยๆหลายลูกเลยถ้าเป็นขโมยจริงแล้วซาเล้งมา ขนาดนั้นอ่ะเอาไปเต็มคันรถแล้วครับอันนี้อยู่ครบครับสรุปนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ขโมยครับลูกน้องพี่ แล้วก็ขยันจัด มาตอนประมาณสองทุ่ม จะมาโยงทุเรียน มันมีรุ่นสุดท้ายครับ รุ่นสุดท้ายอ่ะ เขา ผมยังไม่ได้โยงแล้วมันหักไป เขาก็เลยกลัวว่าจะไม่ทันกลัวจะหักเพิ่ม เขาก็เลยมาโยงให้แต่สรุปคือผมโยงไปก่อนหน้าแล้วแล้วเขามาเขาพบว่าผมโยงแล้วเขาก็เลยกลับเนี่ยครับรุ่นเนี้ย รุ่นเนี้ย กับอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่ง เนี่ยครับคือวันนั้นน่ะไอ้รุ่นเนี้ย ไอ้รุ่นสุดท้ายเนี่ยมันหักมาผมก็เลย บอกพี่ชายไป เขาก็บอกว่าลูกน้องไม่ว่าง กะจะให้จ้างลูกน้องโยงผมก็เลยมาขึ้นโยงเองประมาณวัน ประมาณวันเสาร์ที่แล้วครับแล้วลูกน้องมันไม่รู้ มันก็เลยมาตอนกลางคืนเนี่ยครับมันจะมาโยงรุ่นเนี้ย ทีนี้ผมโยงไปก่อนแล้วแล้วมันก็มากันตอนประมาณสองทุ่มนะครับแห่กันมา คนอื่นก็เลยคิดว่าเป็นขโมย มันมาแล้วมันเห็นว่าผมโยงแล้วมันก็เลยส่องอึ่งส่องกบต่อครับเพราะว่า คืนนั้นฝนมันตก ฝนมันตกแล้วอึ่งมันออกมันก็เลยมาแล้วกลัวเสียเที่ยว มันก็เลยส่องไฟวิบวับวิบวับส่องอึ่งส่องกบ ชาวบ้านก็เลยคิดว่าขโมยสรุปนะครับไม่ใช่ขโมยครับแสดงว่า ยังปลอดภัยดีครับขอบคุณครับ